สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หกเก้าแปดห้า Tarot Studio นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะสำหรับ topic ที่จะทำขึ้นมานั้นเป็น topic ที่มีชื่อว่าคุณเป็นคนยังไงในโลกของจิตวิญญาณ การอ่านไพ่เป็นการอ่านแบบพลังงานรวมไม่ใช่พลังงานของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ขอบคุณเสมอที่คุณใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าคุณพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลย ขอถามไพ่เลยนะว่าคุณเป็นคนยังไง ในโลกของจิตวิญญาณ เวลาที่คุณนะคะอยู่ในสถานที่ แห่งใดแห่งหนึ่งที่มีพลังงานหลักๆใหญ่ๆที่เขา สัมผัสพลังงานของคุณได้ เขามองว่าคุณเป็นมนุษย์แบบไหนเป็นคนยังไง อ่าไพ่พระคุณไพ่พระขึ้นมาพลังงานส่วนใหญ่ ไพ่พระ ไม่บังเอิญนะคะที่คุณได้ผ่านมาเจอแรนดอมนี้นะ คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุ้มครองคุณมีพลังงาน สิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ใหญ่ คุ้มครองบารมี พระพุทธองค์บารมีของ คือแล้วแต่ว่าคุณอยู่ในศาสนาไหนแล้วคุณนับถือท่านไหนนะคะ ถ้าอย่างของเรา ไอมองถึง พลังงานพระพุทธองค์นะ พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นนะ ก็พระองค์ไหน ก็จะมีคำสอนที่เหมือนกันหมด คุณมีบารมีของพระธรรมคำสอน บารมีของ พระอริยะไพ่เดอะไฮโรแฟนต์น่ะ เป็นพระอริยะสงฆ์พระอริยะเจ้าพลังงานของท่าน ห้อมล้อมคุณอยู่ทำให้เขามองเห็นถึงพลังงานตรงเนี้ย นะคะ การที่คุณ เป็นเป็นผู้ปฏิบัตินะไอ้ต้องไอ้มีความรู้สึกว่าคุณ คุณต้อง ต้องฝึกในระดับหนึ่งแหละ นะ พระธรรมคำสอนที่ คุณได้รับมา <coughs> ทานศีลภาวนา สติสมาธิอะไรแบบเนี้ย คือนำคำสอนมาปฏิบัติจน จนมีพลังงาน หรือคลื่นอะ ที่เขามองเห็นมีคลื่นมีพลังงานมีออร่า ที่เขาสัมผัสที่เขามองได้ว่าใช่แน่ๆนะ สิทธาคตแน่ๆ <coughs> เวลานี่ไอมีความรู้สึกว่าเวลาที่เขามองเห็นพลังงานของคุณตรงนี้แล้วทำให้เขารู้สึก เหมือน <coughs> เหมือนพวกเขารู้สึกเห็น พระอริยะบิณฑบาตอยู่อ่ะ แต่ไม่ใช่อยู่ในตัวคุณทั้งหมดนะหมายถึงว่า อาจจะเป็นพลังงานขององค์ท่านนะ ที่แบบอายได้อายตรงนั้นได้หมอกควันพลังงาน ตรงนั้นของการปฏิบัติอะ ปกคลุมคุณด้วยอ่า ไอได้รู้สึกถึงว่าแต่ก็แล้วแต่นะว่าคุณปฏิบัติอยู่ขั้นไหน คุณคุณนึกภาพเวลาที่เราขับรถแล้วอยู่ในอยู่ท่ามกลางหมอกอะท่ามกลาง หมอกที่ปกคลุมอยู่ น่ะเหมือนกับพลังงานของคุณถูกพลังงานขององค์ เอ่อพระรัตนตรัยคุ้มครอง ความดีงามที่คุณสะสมด้วย คือจูนพลังงานติดกับคลื่นของพระรัตนตรัยอ่ะ อืม บางคนเนี่ยตื่นขึ้นมาเนี่ยแบบขอให้ได้ฟังธรรมก่อนสักยี่สิบนาทีก่อนที่จะไปล้างหน้าแปรงฟัน อันเนี้ย โลกของจิตวิญญาณเนี่ยรวมทั้งหมดเลยนะไม่ว่าคุณจะอยู่ที่บ้านที่ทำงานหรือออกไปข้างนอกหรือเดินที่ไหนสักแห่งหนึ่งอะ ที่เขาเห็นพลังงานของคุณต้องเป็นพลังงานที่สะสมมานานนะได้ไพ่พระใหญ่อะ ถ้าเป็นองค์เทพหรือว่าองค์ <coughs> สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือเหล่านั้น ก็นับถือองค์ตถาคตองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าอ่ะจะอยู่ในฝั่งที่ บำเพ็ญเพียรภาวนาอย่างเงี้ย เขามองคุณ เป็นนักบำเพ็ญเพียรภาวนา เป็นผู้ที่นำหลักธรรมคำสอนมาปฏิบัติ พลังงาน ห้า ดี แน่ๆอ่ะ สงบ เงียบ เรียบว่างเย็นโล่งเบาประมาณเนี้ย นิ่ง นะ มาก็ไพ่พระเลยนะ คุณเป็นคนยังไงในโลกของจิตวิญญาณ อัศวินไม้ ข้างในคุณมีพลัง ข้างในคุณ มี มีความแกร่งอะ เวลา ที่คุณมีการกระทำใดๆอ่ะเหมือนคุณกลั่นกรองมาเรียบร้อยแล้ว ว่า ถูกไหมใช่ไหมคิดแบบเนี้ยถูกไหมไตร่ตรองมาแล้ว ถ้าจะทำไปเนี่ย จะมีผลกระทบที่ไม่ดีต่อคนอื่นไหม คิดมาเรียบร้อยแล้วอ่ะก่อน ก่อนที่จะ take action รู้ตัวทั่วพร้อมด้วยนะเวลาทำอะไรอ่ะมีสติ อาจจะไม่ได้แบบทำลงมือปฏิบัติเร็วปุ๊ดปั๊ด แต่ว่า แกร่งมาจากข้างในอ่ะ เวลากลั่นกรองมาดีแล้วลุยเลย ทำเป็นขั้นเป็นตอนนะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปก็ได้แต่ไปอย่างสม่ำเสมอและมั่นคงแต่มีกำลังมาจากข้างใน จิตคุณมีกำลัง เวลาคนที่มีจิตมีกำลังจะควบคุมตัวเองได้ จะสั่งตัวเองได้ จะจะดูแบบพอดีพอดีคนรอบข้างเขา ไอ้มองไอ้มองว่าถ้าเป็นมนุษย์ด้วยกันผู้คนด้วยกัน เขามอง เขาคงมองเห็นพลังงานเย็นๆของคุณนั่นแหละแต่เขาคงไม่รู้หรอกว่า ภายในของคุณเนี่ยมีกำลังขนาดไหนไพ่อัศวินไม้เนี่ยเป็นคนที่มีพละกำลังถ้าเรามองในสายตามนุษย์เนาะ take action นะทำอะไรจะแบบมีความตั้งอกตั้งใจที่จะทำเอาจริง ทีนี้ในโลกของจิตวิญญาณน่ะ ไอ้มองถึงข้างในอ่ะเป็นจิตที่มีกำลัง เงียบได้สั่งตัวเองให้เงียบนิ่งไม่เยอะควบคุมตัวเองได้ ไม่จุกจิกจู้จี้จุนจ้านแต่จะแบบเหมือนคอยข่มตัวเองแบบเฮ้ย หยุดนะหยุดกิเลสของตัวเองอ่ะ หยุดที่จะไป สร้างความทุกข์ให้คนอื่นนะไปทำให้คนอื่นรำคาญหยุดเดี๋ยวนี้นะเนี่ยสั่งตัวเอง ดูสักก่อนสิบเหรียญ ภายในมั่นคงมากเลยนะ แกร่ง อืม เหมือนคนเติมเต็มได้ด้วยตัวเอง ทุกข์ก็รู้ สุขก็วางได้ สิบเหรียญน่ะ มีความเมตตา ต่อผู้คนสิบเหรียญไอมอง ในด้านของการช่วยเหลือในด้านของวัตถุ ยิ่ง ยิ่งให้ยิ่งได้อะ อืมเพราะว่าเวลาที่ทำกุศลอะไรเนี่ยไม่ได้ ไม่ได้เน้นปริมาณนะเน้นแค่ว่าสบายใจเท่าไหร่ก็ทำเท่านั้นบางคนอาจจะมี ทรัพย์สมบัติเยอะอ่าเป็น เงินเก็บในบัญชีนะถ้าอายุยังน้อยอยู่อาจจะมีเป็นหลักเจ็ดหลักแปดหลักบางที แต่อารมณ์วันนี้ อยากเราอยากทำทานสักสี่สิบก็พอ เพราะว่ารู้สึกเย็นรู้สึกอิ่มในคำว่าสี่สิบในจำนวนสี่สิบ แต่พรุ่งนี้อืม อ่ะสองหมื่น อย่างเงี้ย เอาความ ความถึงใจของตัวเองเป็นที่ตั้งแล้วก็ประโยชน์ต่อส่วนรวมที่มองว่า เขาคง ได้ ได้นำไปใช้ในสิ่งที่ที่มันจำเป็นที่เขาแบบต้องการจริงๆอ่ะ แล้วเวลาที่ให้ไปแล้วก็จะไม่เกิดความ ไปตามว่าต้องทำอย่างนั้นนะต้องทำอย่างนี้นะให้ไปแล้ว ให้ก็ให้เลยเหมือนให้เหมือนให้สี่สิบเหมือนให้ร้อยนึงอะไรอย่างเงี้ยให้ไปแล้วเขาจะเอาไปให้คนอื่นต่อก็ช่างเขาอย่างเงี้ย เพราะว่า มันอิ่มในตรงนั้นแล้วอ่ะมันไม่มันไม่รู้สึกมันจะไม่รู้สึกว่า เอ่อต้องต้องผูกพันอ่ะ ความเป็นสิบเหรียญนะให้ทานยังไงที่ไม่ผูกพัน เอาความถึงใจตัวเองเป็นที่ตั้ง เขาจะขอบคุณหรือไม่ขอบคุณ มันเป็นเรื่องของเขารู้แต่ว่าเราขัดเกลาตัวเองแล้วอย่างเงี้ย เหมือนเหมือนปรารถนาให้คนที่ได้รับ มันอยากให้จริงๆอ่ะเขาจะไปทำอะไรก็ช่างจะขอบคุณหรือไม่ขอบคุณก็ช่างคือเราเรา เรารู้สึกแค่อยากให้อ่ะมีความรู้สึกแค่ขอบคุณนะ แค่อยากให้จริงๆอย่างเงี้ยแล้วก็เนี่ยพลังงานตรงนี้แหละมันเป็นพลังงานที่ยิ่งให้ยิ่งได้แต่ไม่จำเป็นต้องเป็นพลังอ่ะเป็น ถ้าเหมือนให้ไปร้อยหนึ่งได้กลับสองร้อยไม่ใช่นะมันอยู่กับความอิ่มข้างในอ่ะสิบเต็มสิบอ่ะมันอยู่กับความเต็มข้างใน บางทีอาจจะมาในลักษณะแบบยิ่งใหญ่กว่าสิ่งที่ตัวเองให้ไปก็ได้ค่ะ มันวัดกันตรงพลังงานความอิ่ม ว่าให้ไปแล้วเราไม่ทุกข์อ่ะ นี่คือพลังงานแบบยิ่งช่วยยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งได้ ต่อให้ช่วยไป สองล้านสองหมื่นถ้ายังยึดอยู่ผูกอยู่ ก็ไม่ช่วยอะไร ให้ไปสี่สิบให้แล้วแล้วแต่เลยแต่ไปซื้อข้าวให้น้องหมาน้องแมวหรืออะไรขอบคุณหรือไม่แล้วแต่เลยเราขัดเกลาใจเราเราเย็นได้ในจำนวนนี้ ทีเนี้ยสิ่งที่จะได้รับอ่ะเป็นพลังงานดึงดูดของจิตที่ว่างจิตที่ปล่อยอ่ะคุณก็จะอยากแบบไม่รู้ว่าคุณดึงดูดสิ่งที่มันมากมายมหาศาลเข้ามาแล้วคุณก็เอาไปช่วยต่อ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 ไม่มีอะไรที่มาครอบงำอ่ะ แต่มันจะเป็นพลังงานที่บริสุทธิ์จริงๆที่โลกวิญญาณเขาสัมผัสได้นะ พลังงานที่ซ่อนเร้นแบบเฮ้ยเราแอคแบบ อย่างนี้ดีกว่าเราแอคแบบ เอ่อให้ให้ ให้เพื่อแบบแกล้งแบบเหมือนไม่หวังอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ย ก็ไม่ได้เหมือนกันมันต้องเคลียร์มันต้องบริสุทธิ์จริงๆแอคเหมือนไม่หวัง อะไรเงี้ย โลกวิญญาณเขามันมันยังไม่ถึงขั้นอ่ะอืมมันยังมีพลังอะไรมายาเจือปนอยู่ อืมแล้วแบบเอาแบบบริสุทธิ์จริงๆอ่ะพลังงานสิบเหรียญนะ เก้าถ้วยอ่ากรวดน้ำบ่อยอันเนี้ย อืม อะไรก็ได้ที่ทำแล้วแบบสบายใจนะทั้งบางคนทานนะคะในด้านของวัตถุบางคนทานในด้านของ พลังที่อยู่ข้างในกับไปกับสายน้ำเก้าถ้วยเนี่ย แล้วแต่ความเชื่อแล้วแต่ชั้นของภพภพไหนภูมิไหนที่เขาได้รับ ในการกรวดน้ำเขาก็รู้สึกขอบคุณรู้สึกเย็นกายเย็นใจคุณก็จะสัมผัสได้ ในทันทีเวลาที่คุณก้มลงกรวดคุณก็จะเย็นเลยนั่นแหละคือเขาภูมินั้นหรือผู้คนที่คุณระลึกถึงอ่ะ ก็ยังได้รับ ในการกรวดน้ำอยู่ ไม่ใช่ทุกภพภูมิที่ จะ มันเป็นข้อกำหนดแล้วแต่อ่ะคุณ บางภพภูมิกรวดน้ำก็อาจจะไม่ใช่ในวิถีของเขาแต่บางภพภูมิอ่ะอันนี้แหละได้พลังสื่อถึงกัน ไม่ต้องเผานั่นเผานี่ไปให้แต่บางภพภูมิบางชนชั้นบางศาสนาก็ต้องเผานั่นเผานี่ไปให้อะแล้วแต่ แต่ดูดูเหมือนคุณจะเข้าถึงขนบธรรมเนียมนะคะหรือภพภูมิจิตวิญญาณของคุณที่คุณเออ เหมือน มันทำถูกอ่ะอืมถวายนั่นถวายนี่นะมีจิตแบบที่เป็นกุศล นะคะส่งผลบุญให้นะคะ น้อมนะกำลังของพุทธองค์ แล้วก็ส่งพลังงานกำหนดจิตอะไอมีความรู้สึกถึงบางพลังงานเนี่ยเขาไม่ได้ต้องการอะไรมากเสียจาก นั่งภาวนานั่งสมาธิหรือไม่ก็เวลาที่เราอยู่กับอะไรที่มีสมาธิเรากำหนดจิตแล้วเราก็ระลึกถึงอ่ะทุกสรรพสิ่งที่อยู่บริเวณข้าพเจ้านะตอนนี้ข้าพเจ้ามีความรู้สึกสงบร่มเย็นก็ขอให้ท่าน แบบได้รับด้วยนะก็ขอความราบรื่นเกิดขึ้นในการงานขอให้แก้ไขปัญหาได้ประมาณเนี้ย อืม <coughs> เขามองเห็นความสงบแบบ ความสุขความเย็นนะคุณในตัวคุณอะ อืม สิบเหรียญนี่หมายถึงที่ทำงานได้ด้วยเช่นกันนะแล้วก็อัศวินไม้เนี่ยเป็นในด้านของการงานกิจการต่างๆกิจการธุรกิจส่วนตัวก็ยังได้เลย <coughs> เหมือนกิจการห้างร้านของคุณเป็นร้านที่แบบ เย็นมีพลังมีความสมานสามัคคีกันสมัครสมานสามัคคีกัน ดูแลลูกค้าดี อืม บางร้านเนี่ยขายแบบเหมือน สบู่หรือเทียนหอมเนี่ย เป็นพลังงานที่แบบร้านสะอาดมากแล้วก็ได้กลิ่นหอมเหมือนเหมือนกลิ่นธูป ธูปที่เราไปวัดเ เหมือนเป็นของเขาเรียกว่าอะไร มันเป็นธูปหอมหอมจริงๆอ่ะไอ้ก็ไม่รู้ว่า ศาสนา ของของเรามีธูปหอมที่แบบแปลกๆไหมอะนะ แบบหอมหอมแบบอโรมาคุณ อืม ในร้านอะเป็นเย็นๆอย่างเงี้ยแล้วก็มีแบบ เหมือนเสียงกระดิ่งลูกค้าเข้ามาโอ้รู้สึกแบบลูกค้าเดินวนดูของได้ทั้งวัน แม้ไม่อยากซื้อก็ต้องได้สักชิ้นอะของต้องมีสักชิ้นสองชิ้นติดมือกลับไปอะอืม โลกของจิตวิญญาณดูเหมือนจะชื่นชอบพลังงานของคุณมากเลยเนาะ ฮะดูเบิกบานนะดูสดชื่นจังเลยเดอะฟูอ่ะ คุณดูเป็นอิสระด้วยอ่ะเป็นจิตอิสระไม่ผูกติด ไม่ผูกติดไม่ผูกพัน ไม่ยึด โห The Sun ตอนนี้คุณปฏิบัติอะไรอยู่คุณคุณประพฤติปฏิบัติแบบไหน เนี่ยใต้สำรับนะหนึ่งถ้วยอู้ เหมือนคุณมาถูกทาง เป็นพลังงาน The Emperor The Sun The Fool สิบถ้วยอัศวินไม้หนึ่งถ้วยเก้าถ้วย เขารักคุณนะ อืม พลังงานคุณเป็นประกายเป็นเหมือนกับ ปลดปล่อยพวกเขาได้อะ เพราะอะไรเพราะคุณมีพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ใหญ่ ไอไม่อยากจะบอกว่าท่านคอยดูแลคุณอยู่เอาเป็นว่าคุณนอบน้อมถึงท่าน พลังงานท่านเลยครอบครอบคลุมคุ้มครองคุณ สิ่งชั่วร้ายเข้ามาครอบงำคุณไม่ได้เลย ดูเหมือน โลกของจิตวิญญาณเนี่ยน้อมไปกับนั้นน้อมไปกับ ผู้ที่คุณเคารพนับถือด้วยนะ อืม อำนาจขององค์ท่านยิ่งใหญ่มาก เป็นอำนาจของการ ปลดปล่อยทุกสรรพสิ่ง สรรพสัตว์ให้พ้นทุกข์นะ The Fool ไม่มีความทุกข์นะคุณ อ่า รู้อ่ะ อ่า เหมือนไม่ได้ยึดติดสุขก็เลยไม่ทุกข์เท่าไหร่ <laughs> แล้วก็เป็น The Sun อ่ะ แล้วก็เนี่ย พลังงานสิบเหรียญอ่ะ มีก็เหมือนไม่มี ไม่มีก็เหมือนมี จะมีเยอะมีน้อยก็แล้วแต่ มีข้าวกินแล้วกันอย่างเงี้ย เหมือนคนที่บางทีอ่ะอยู่ใน ที่อยู่อาศัยเนาะ ที่ดูแบบอลังการ แต่ก็ฝึกให้ตัวเองแบบนอนที่ไหนก็ได้ กินยังไงก็ได้กินหมดนะคะ จะเป็นอาหารเราอาหารเราหรืออาหารใครที่แบบถูกหลักอนามัยที่บางทีอาจจะเขามาฝากนะ ลองมาหมดทั้งไปลองทานแบบลำบากบ้างอะไปเข้าค่ายไปฝึกนู่นนี่นั่น หรือจะไปทานแบบระดับหรูหราก็ลองมาหมดใช้ชีวิตได้คุ้ม แล้วก็การที่ดูแลตัวเองเหมือนกัน อาจจะไปลองใช้ชีวิตแบบสุขสบายมา แล้วก็พาตัวเองไปลำบากมา รู้ตั้งแต่สะดวกสบายจนถึงทุกข์อ่ะ ไม่ยึด จะหรูหราก็ไม่ยึด จะไปอยู่ในท่ามกลางที่พาตัวเองไปแบบสมถะก็ให้รู้ โอ้หนึ่งถ้วยมาเนี่ย โลกของจิตวิญญาณเนี่ย รู้สึกชุ่มฉ่ำจังเลย พลังงานของเขาเย็นไปด้วยชุ่มฉ่ำไปด้วย เวลาที่ได้พบเจอคุณนะ ไพ่พระขึ้นมาแล้วปิดจบได้เดอะซันใต้สำรับเนี่ยเป็นหนึ่งถ้วยอีกอะ ไพ่พระเนี่ยเป็นไพ่พระที่คุณได้แบบเข้าถึง ครูบาอาจารย์ พระอริยะนะ พระอริยะ พระเกจิ พระที่ผู้เขาให้ เหมือนนำทางคุณ ให้ปล่อยวาง ให้ไม่ยึดติดนะ แม้ แม้จะอ่ะเอานี้ไปนะ ไปทำในด้านของทรัพย์สมบัติใช่ไหมคะ ก็อาจจะให้คุณไปตั้งตัว ตั้งตัวได้ คุณไม่ได้มีความโลภเลย แค่ตั้งตัวจริงๆ ให้ตัวเองไม่เบียดเบียนคนอื่น ปลดหนี้ปลดสินได้ แล้วก็ทำมาแบบ สัมมาอาชีพอะ <coughs> ในด้านของการงานสุจริตอะ แล้วก็ให้ลูกหลานได้ สืบนะคะ สืบกิจการต่อไป พลังงานดีมากค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน <coughs> ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมรับ <coughs> ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอบคุณมากๆ ขอบคุณทุกการติดตาม ไม่ว่าจะเป็นในด้านของการกดไลค์กดแชร์ การที่คุณอุตส่าห์ดูโฆษณาให้จนจบ แล้วก็อุตส่าห์แบ่ง Super Thanks มาให้ แต่ต้องไม่เบียดเบียนตัวเองนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณให้มา ขอให้คุณได้รับกลับไปเป็นร้อยเท่าพันเท่า ขอให้คุณประสบความสำเร็จบนเส้นทางที่คุณปรารถนาไว้เช่นเคย แล้วขอให้คุณมีความอุดมสมบูรณ์พูนพร้อมทางด้านโภคทรัพย์และอริยทรัพย์ตลอดไป สำหรับคลิปในขอลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ